สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมเนมนะครับจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะ พาทุกท่านมา เรียนรู้วิธีการเก็บใบนะครับ เมื่อเขาแทงยอดออกมา เราจะจัดการอย่างไรกับเขาได้บ้างนะครับ นี่ที่เป็นยอดอ่อนๆอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็เพิ่งแทงยอดออกมานะครับ ยัง จัดว่า เป็นใบอ่อนที่อยู่ในระยะใบดาบนะครับ ยังไม่ถึงใบเพสลาดนะครับ เพราะว่ายังกางไม่เต็มที่ ตัวนี้เกิดจากที่ผมนำฮอร์โมนทางใบนะครับ พวก แมกนีเซียมผสมแคลเซียมนะครับ เอามาฉีดเพื่อเร่งให้เขาแตกยอด พอแตกยอดออกมาอย่างนี้แล้วนะครับ ส่วนระยะเวลาแตกยอด หลังจากที่ผมฉีดฮอร์โมนไปก็น่าจะ ประมาณ 7-15 วัน 7-15 วันก็เริ่มแล้ว เริ่มแทงตูดออกมานะครับ แทงเป็นใบดาบเล็กๆออกมา ประมาณนี้ นะครับ สิ่งที่ควรจะทำเป็นอันดับแรกนะครับ ก็คือนำยาฆ่าแมลงมาฉีด นะครับ อย่าเพิ่งฉีดฮอร์โมน ซ้ำเข้าไปอีกนะครับ ฮอร์โมนซ้ำ ถ้าเกิดเราฉีดฮอร์โมน ซ้ำเข้าไปอีกเนี่ย เดี๋ยวใบของเขาจะกางไม่เต็มที่ และเขาจะแก่เลยนะครับ เพราะคุณสมบัติของแมกนีเซียมก็คือเร่งใบให้แก่ นะครับ เราก็เลยอย่าเพิ่งไปฉีดฮอร์โมนตัวนั้นซ้ำอีก สิ่งที่จะทำหลังจากที่ใบเขาแทงยอดออกมาเป็นใบดาบอย่างนี้นะครับ ควรจะนำยาแมลง มาฉีดดักไว้นะครับ ยาแมลงจะเป็น ยาฆ่าแมลงปีกแข็ง หรือ แมลงชนิด พวกเพลี้ย นะครับ เพลี้ยหอยเพลี้ยไก่แจ้ เพลี้ยจักจั่นพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกตัวยา ที่สวนผมใช้อยู่นะครับ แล้วท่านไปหาซื้อเอานะครับ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ช่าง แต่ขอให้มันเป็นตัวยาตัวสารเคมี ชื่อสามัญของมันนะครับจำชื่อสามัญของมันไว้พอนะครับ ยาฆ่าแมลงที่สวนใช้อาบานะครับ อาบาตัวเดียว ตอนนี้ถือว่าเอาอยู่นะครับ เพราะว่าแมลงยังไม่ใช่แมลงชนิดที่ เป็นแมลงปีกแข็ง ไซส์ใหญ่นะครับ พวก แมลงเต่าทองพวกอะไรเนี่ยเอาอยู่นะครับ สามารถไล่ได้ก็ดูจากใบนะครับ ไม่มี รอยแมลงนะครับ ฉีดซ้ำทุก5วันนะครับ คือใบแทงออกมาเป็นใบดาบเราฉีดยาแมลง นะครับแล้วก็ทิ้งช่วงไว้สัก5วันมาฉีดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วน พวกยาเพลี้ย ยาฆ่าเพลี้ยเนี่ยเราต้องสังเกตดูนะครับจะฉีดดักไว้เลยก็ได้จะเป็นพวกไซเปอร์ก็ได้นะครับ แต่ที่สวน ใช้ไซเปอร์อยู่นะครับ ไซเปอร์บวกอาบานะครับ2ตัวนี้แหละที่ผมใช้ก็ถือว่า เอาแมลงค่อนข้างอยู่นะครับ ส่วนอัตราการผสม ตัวยาทุกตัวที่ผมพูดมาผมใช้อัตราผสมอยู่ที่40 ซีซีนะครับต่อน้ำ20 ลิตร แล้วเราจะไปฉีดฮอร์โมนอีกทีหนึ่งตอนที่เขาเป็นใบเพสลาดนะครับหรือว่าใบ โตเต็มที่แต่อยู่ในระยะแก่ตัว คือมันกางออกเต็มที่นะครับกางเต็มที่แล้ว ประมาณนี้นะครับ ก็ฉีดได้ แต่ว่าถ้าให้ดีต้องรอให้ใบสุดท้ายตรงนี้นะครับนี่ ยอดสุดท้ายตรงนี้กางเต็มที่นะครับ เพื่อป้องกันใบ ไม่ให้มันมีขนาดที่ไซส์เล็กนะครับ เพราะว่าฮอร์โมน ผมว่าแทบจะทุกตัวมีส่วนผสมของแมกนีเซียมเป็นจำนวนมากนะครับ แมกนีเซียมมันมีคุณสมบัติทำให้ใบเขาเนี่ยแก่ตัวเร็ว นะครับ ควรจะฉีดฮอร์โมนอีกทีตอนที่ใบเขาเป็นใบเพสลัดนะครับ นะครับสังเกตดูผมใช้ตัวยา2ตัวนี้พวกแมลงก็ถือว่าเอาอยู่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเต็มๆยอด นะครับ แมลงไม่มีนะครับแมลงไม่กิน แต่อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่า บางตัวมันก็ดื้อยาหน่อยมันอาจจะเก่ง นะครับ สำคัญหน่อยการฉีดฮอร์โมนนะครับอย่าฉีดบ่อยจนเกินไปควรทิ้งระยะช่วงนะครับอย่างต่ำ15 วันเพื่อให้เวลาใบของเขา กางได้เต็มที่มีขนาดใบที่ใหญ่นะครับหลายท่านอาจ จะสงสัยนี่แหละว่าทำไม สวน ของตัวเองของท่านเนี่ยใบทำไมค่อนข้างที่จะเล็ก นะครับ ปัจจัยสำคัญคือการฉีดฮอร์โมนบ่อยนี่แหละครับทำให้ใบเล็กแล้วก็ใบร่วงด้วย เพราะว่า มันหนักปุ๋ยเกินไปครับ หนักฮอร์โมนเกินไป นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่พายุเข้านะครับมรสุมเข้า ก็ผมนี่ไม่ได้ฉีดมา พายุผมเข้านี่เกือบครึ่งเดือนแล้วฝนตกทุกวันมันฉีดยาไม่ได้อยู่แล้วนะครับหน้าฝนฝนตกเนี่ย นะครับก็ยังถือว่า ตัวยาเนี่ย คือคงสภาพนะครับไว้ได้นาน ถือว่าเอาแมลงอยู่เลยนะครับถือว่าดี ตอนนี้นะครับผมยังแนะนำให้ใช้อาบาอยู่นะครับบวกไซเปอร์พวกค่าเพี้ยค่าอะไรแต่ส่วนผมเพี้ยนี่เจอนิดเดียวนะครับช่วง น่าจะเมื่อต้นเดือนเป็น เพี้ยจักจั่นนะครับ แต่ก็กำจัดไปแล้วแหละ นะครับแต่ก็ยังมีร่องรอยให้เห็นบ้าง ก็ไม่เป็นไรครับตรงนี้ก็พอรับได้ ดีกว่าไม่ฉีดเลยนะครับไม่ฉีดเลยนี่รับรองหมดแน่ๆนะครับทั้งยอดทั้งอะไร นะครับส่วนท่านใดที่อยากจะเข้ามาชมสวนนะครับผมยินดีตอนนี้นะครับยินดีต้อนรับ สวนตั้งอยู่ที่บ้านชุมทองนะครับ ตำบลคำนาดีอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับส่วนเบอร์โทรเดี๋ยวผมทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ท่านใดที่อยากสอบถามผมครับหรืออยากขอข้อมูลหรืออยากแลกเปลี่ยนข้อมูล โทรมาหาผมได้นะครับ ไม่ต้องเกรงใจถ้าเกิดผมว่างนี่ผมรับสายตลอดนะครับ สังเกตดู ใบ คือปีนี้ผมทำรอบใบเยอะนะครับมันก็เลยดูหนาๆหน่อย อันที่จริงเดี๋ยวหมด ช่วงมรสุมหมดพายุเนี่ยผมจะทำการ แต่งกิ่งนะครับพร้อมที่จะติดลูก ซ้อมนะครับซ้อมติดลูก เดี๋ยวผมจะ สาธิตวิธีการแต่งกิ่งให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวรอติดตามกัน วันนี้ก็มีอาจารย์จากมุกดาหารนะครับเข้ามาเยี่ยมชมสวนผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณมากๆที่เข้ามาเยี่ยมกัน ครับมีโอกาส อยากให้อาจารย์กลับมาอีกนะครับ ผมจะได้มีเพื่อนคุยด้วย <laughs> อยู่แต่ในสวนคุยกับแต่ต้นทุเรียน นะครับ ถือว่าเอาแมลงได้ดีนะครับอาบา แต่ตัวยานะครับตัวยาฆ่าแมลงเนี่ยเราควรจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะครับ อย่างเช่นเราใช้อาบาอยู่ ประมาณสัก2รอบ นะครับ2รอบเราก็เปลี่ยนไปใช้ตัวยาอื่นนะครับแล้วก็ เปลี่ยนกลับมาอีกหรือเปลี่ยนยี่ห้อไปเปลี่ยน สารไปเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนตัวยาไปเรื่อยๆเพื่อทำให้ ไอ้ แมลงเนี่ยมันไม่เกิดการดื้อยานะครับบางทีมันเจอบ่อยมันชินมันก็กลับมานะครับมันก็กินได้ เราพยายามเปลี่ยนตัวยาไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนท่านใดที่ติดตามผมตั้งแต่ คลิปการทำรอบใบตั้งแต่รอบใบที่1นะครับณตอนนี้ท่านก็จะ อยู่รอบใบที่3นะครับ เกือบจะเต็มรอบใบที่3แล้ว เดี๋ยวผมจะพาทำรอบใบที่4นะครับปีนี้น่าจะได้4รอบใบเพราะว่า ผมพยายามที่จะเร่งใบเขาเยอะๆนะครับเร่งใบเร่งยอดเยอะๆ เพราะว่าอีกปี2ปีเราก็จะติดลูกแล้วนะครับถ้าเกิดเราเร่งยอดออกได้บ่อย ความยาวของกิ่ง มันก็ยาวขึ้นนะครับยาวขึ้น แล้วก็ต้องเตรียมความพร้อมด้วย นะครับผมก็ภาวนาขอให้พายุมัน ออกสักทีนะครับเพราะว่าใบผมมัน จะเป็นใบเพลาเต็มหมดแล้วจะเป็นใบเพสลาเต็มหมดแล้ว ผมจำเป็นจะต้องฉีดฮอร์โมนซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อ เร่งให้ใบเขาเนี่ยแก่เร็วขึ้นนะครับ จะได้ทำรอบใบอีกหนึ่งรอบ ตอนนี้มันมีพายุเข้ามันฉีดไม่ได้นะครับก็เลยจำเป็นต้องให้เขา แก่ตัวตามธรรมชาติมันก็ค่อนข้างที่จะช้านะครับ ถ้าเกิดตามเวลาจริงๆแล้ว ใบตอนนี้มันแก่มันน่าจะแก่แล้วผมเตรียมทำรอบใบ อีกรอบแล้วนะครับ โอเคครับคลิปนี้ผมก็ ขอทิ้งไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำคัญมากๆนะครับสำคัญมากๆเรื่องการเก็บรอบใบนะครับ พยายาม อยู่กับเขาบ่อยๆนะครับ พยายามสังเกตการเปลี่ยนแปลงของต้นทุเรียนของเราบ่อยๆ โอเคครับวันนี้ผม สวนลุงเลิศนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมีโอกาสผมจะ ทำคลิปให้ได้รับชมอีกนะครับ จะมีโอกาสไม่มีผมก็พยายามหาเวลาว่างให้นะครับวันนี้เพิ่งตัดหญ้าเสร็จ ตัดหญ้าเตรียมใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยตอนที่ ใบเขาเนี่ยเป็นใบเพสลาดแก่ตัวนะครับ เราเตรียมใส่ปุ๋ยทางดิน เดี๋ยวคลิปใส่ปุ๋ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำอีกนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีก จะได้ไปพร้อมกันนะครับจะได้ไปพร้อมกันจะได้ ปรับโครงสร้างสวนให้มัน มีวันเวลามีรอบใบที่ ใกล้ๆกันนะครับมันจะได้ทำอะไรง่ายๆเพราะว่าผมจะอัปเดตตลอดผมทำอะไรเกี่ยวกับสวนเนี่ยผมจะอัปเดตให้ได้รับชมตลอดนะครับเพื่อที่จะ ไม่ได้พลาดจุดสำคัญนะครับ โอเคครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปจริงๆแล้วนะครับมีโอกาส เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้อีกนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับสวัสดีครับ